สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง punpun tv นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม PES นะครับ อี พี เท่าไหร่แล้ว นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นหนึ่งเกมครับอีถ้วยอีเวนต์มอดครับ ตอนนี้เป็นทีมชาติอีกแล้วนะครับ เป็น action match ผมก็เหมือนเดิมครับซูเปอร์สตาร์ระดับสูงสุดไปเลยครับ ผมจะต้องออกไปเยือนทางด้านของทีมชาตินอร์เวย์ครับ นี่คือโฉมหน้าผู้เล่นผมโหดไหมล่ะครับนี่ที่สำรองทั้งหมด อ่าเดี๋ยวไปดูทีมของนอร์เวย์อืมก็ใช้ได้นะครับตัวเก่งๆมีทางด้านของ เอลิงฮาลัน แฮเลนแล้วก็มาร์ตินโอเนกาครับ โอเคเราไปเริ่มเกมกันเลย เราโหลดสักแป๊บหนึ่งครับ เริ่มเกม นอร์เวย์ครับเปิดบ้านต้อนรับความมาเยือนของลิเวอร์พูลครับ เริ่มเกม เอลิงฮาลันสแตนเบิร์กครับ เอเจอร์ เปิดมา อุ้ยฮาแลนด์มาตินโอนิกาด เอลิงฮาแลนด์ยังไงครับลูกนี้ยิงเลยโอ้โหปาเชโก้ยังปัดได้ครับบอลออกไปเป็นลูกเตะมุมของนอร์เวย์โอ้โหเจ้าบ้านทักทายเลยครับ ลูกนี้ครับโอนิกาจะเปิดมา โอนิกา เปิดมา โอ้โหบาเรล่าโคออกมาได้ เอาทางซาร่าสวนแล้วครับแต่โอ้โหเหมือนจะช้าไม่ได้โทสปี้ตามข้างหลังแต่ซาร่าอู้จะจ่ายติดหืมติดมีเร่งครับ เอเจอร์สแตนเบิร์กเปิดมา โอ้โหลูกนี้ฮานโคกไม่ดีก็ทางด้วยวาลโด บาเลล่าไปแล้วเขาลูกนี้โอ้โหยังไงบาเลล่ามีตัวเลือกเยอะแหละยิงเองเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งศูนย์ลิเวอร์พูลขึ้นนำนอร์เวย์จากบาเลล่าโอ้โหลูกนี้ สุดยอดจริงๆครับโอ้โหบาเลล่าก็มาอยู่กับผมได้ไม่นานแล้ว ก็โอ้โหไม่กี่นัดที่ผ่านมาโอ้โหยิงเข้าไปครับลูกนี้วิ่งขึ้นมาเหมือนจะทำท่าจะจ่ายแต่ยิงเองเลยครับโอ้โหลูกนี้ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งครับ อ้าวลูกนี้มุมมุมมุมตอนของโอ้โหยิงดีจริงๆนะป้าหนึ่งศูนย์ลิเวอร์พูลบุกมานำ มานำทีมชาตินอร์เวย์นาทีที่สิบเอ็ดจากบาเรล่าครับ เอาแล้วลิเวอร์พูลนำแล้วไซเบอร์โอ้โหเปิดมาเลย ฟานไดโคกไม่ดีเข้าทางเอ็นยูโนซี่สเวนสัน สั้น เปโดซ่าฟาแต่ได้เปรียบอยู่ครับ ฮัก บุยลบมาได้ฮักยังไงเปิดมาสล็อตโคกโอ้โหมีโขกไม่ดีเอง ปาเชโก้งงเลย ลูกตั้งแต่จากประตูของลิเวอร์พูลครับ ดูลูกนี้โอ้โหปอเชโก้บอกให้ขึ้นไปเลยปอเชโก้เปิดมา เอ็มบัปเป้โค้งมาที่ริวัลโดอ้าวไปยืนนิ่งเฉยโอ้กดผิดแล้วโอ้โหแล้วเปิดไม่ได้เกือบไปเบเนียสโค้งมาคืนที่ปาเชโก้ เฟรดาซ่า จ่ายไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหติดเอ็นโยนซี่ มาตินโอนิกาเปิดมา อิลิงฮาแลนด์ล็อกยังไงเปิดโอ้โหแต่เหมือนว่าลูกนี้โอ้โหแต่เราเห็นเหมือนปอเชโก้เขาออกมาจากพื้นที่นะเมื่อกี้เอาจ่ายไม่ดีก็ทางฮอก เอาเบอร์ตีฟาวครับลูกนี้ไปจิ้มครับ เบอร์ตีผมเท่มากเลยครับ ลูกฟรีคิกของทีมชาตินอร์เวย์โหนี้เปิดไปพอลุ้นได้อยู่นะครับ โอนิการเปิดมาโอ้โหเปิดมาไม่ดีเท่าไหร่เบลซ่าโคกจะโขกให้ลิโอโนเอาแซงได้แล้วเอาแล้วลูกสวนลิเวอร์พูล ว่างด้วยครับเอ็มบัปเป้จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้เนี่ยโอ้โหตามบอลไม่ได้เอ็มบัปเป้ยิงเลยแล้วโอ้โหชนเสาโอ้โหเกือบไปยังได้อยู่ตามทันไหมครับลูกนี้ทันไหมโอ้โหไม่ทันนะเสียดายบอลออกไปไม่รู้ของนอร์เวย์โอ้โหมีลิงเข้ามาฮะ ฮอสมี่โหจังหวะไม่จริงว่าเกือบไปนะเอเยอร์เปิดมา เอาลูกนี้ วันไดมูนเจ็ตเข้ามาที่เปโรซ่าจะโบขึ้นไปเปโรซ่ายังไง หูจ่ายไม่ดีหูผ่านไปด้วยแต่เขาทำมิลิงโอนิกาดทอสบี้ เอาลูกนี้บอลมาถึงฮาแลนด์ด้วย ฮาแลนด์โอ้โหติดลูเบเดียสปอเชโก ปอเชโกเอาจ่ายติดยูโนซี่เปิดมาโอ้โหยังออกมารับไม่ได้ครับ ปอเชโกเปิดมา โหยูโดยังไงลูกนี้โอ้โหเจอสเวนสันอ้าวหลบมาได้ยังไงลูกนี้โยโดจ่ายเข้ามาในเปซ่ายิงโอ้โหยิงเบี้ยวไปเยอะเลย โอ้โหรีบยิงไปหน่อยครับลูกนี้ บอลออกไปลูกตั้งใจจากประตูของทีมชาตินอร์เวย์ครับ เฮนเซนครับจะเปิดขึ้นมาเฮนเซนเปิดมา เหมือนโอ้โหฟันได้มองขึ้นมาก่อนริวาโดโคกอ้าวติดอินโดนีเซียมาตินโอนิกาดทอสบี้ ซูดฮักโอ้โหเจอดีอัส เปิดตีโอ้โหจ่ายบาวีครับลูกนี้อันมาตินโอนิกาด ทอสบี้ เมลิง ทุกอย่างหนึ่งทีครึ่งแรกตอนนี้หมดไปด้วยผู้สินปล่อยเล่นต่อปีลิงยังไงอ้าวทิปเปียอ้าวผู้สินบอกฟาวครับ ทิปเปียโอ้โหลูกนี้ผู้สินเข้าไปตักเตือนทิปเปียนิดหน่อยครับ ผมก็เกือบไปลูกนี้ เป็นลูกฟรีคิกของ ทีมชาตินอร์เวย์น่าจะเป็น action สุดท้ายในเกมนี้ครับ โอนิการ์ดเปิดเข้ามา โอ้โหซาร่าโคงมาได้โทสปี้โทสปี้ยังไงลูกนี้ โอ้โหฟาบินโญ่เคลียร์แล้วก็จบครึ่งแรกครับ นอร์เวย์เปิดบ้าน โดนลิเวอร์พูลนำอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ จากประตูของไบรล่านาทีที่สิบเอ็ดไปพักสักครู่มารับชมเกมครึ่งหลังครับผมเปลี่ยนตัวดีไหมเอ่ย โมราต้าลองมาแทนเอ็มบัปเป้ Let's go ไปเลยครับ รับชมเกมครึ่งหลังกันเลยครับ เริ่มเกมโห ทางเจ้าวันก็มีการเปลี่ยนตัวเอ็นโยนซี่ออกเป็น คิงลงมาครับทางทีมเยือนลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวเอ็มบัปเป้ครับเอาถอดถูกถอดออกและเป็นโมราต้าลงมาเปโรซ่าทุ่มมาที่บาเรล่า จ่ายมาที่เรวอลโด หุยสเวนสันลูกนี้บล็อกที่ดีเจอคิงอ้าวจ่ายพลาดเข้าทางโมราต้าโหโมราต้าโอ้โหรีบยิงไปหน่อยโอ้โหบอลเข้าทางเส้น โอ้โหรีบยิงไปหน่อยน่าเสียดายโอกาสโอ้โหถ้า คอของบอลได้ยิงโอ้โหน่าจะเข้านะครับมีโอกาสดิโอนิกะ เฮลิงฮาลัน ทอสปี้ เอาฟาบินโยได้ฟาบินโยยังไงเปิดมา โหติดเอเยอร์มงสกัดไม่ได้ทอสปี้ โอนิกา เอลิงฮาลันฮาลันเปิดมา ลูเวเนียนโอ้โหยังไงโอ้โหเกือบไปโอ้โหเกือบโอนโกเลยนะตรงนี้โอ้โหสกัดไปที่คิปเปียเอาสกัดตายไม่ดีติดเฮลัน ทอสบี้ โยโชคิงโยโชคิงโอ้โหโดนบาเลล่าจิ้มบัวสีบอกไม่ฟาวไปเลยลูกบาเลล่าเปิดมาโอ้ยเยอะเชียร์ได้ บาเลล่าโขกมาที่ โมราต้าเอาบอลมาเข้าทางซาร่าโหโดนมิลลิงแย่งสล็อต โอ้เจอได้อยู่ ฟาบินโย ลูกนี้บอลมาเข้าทางริวัลโดลูกนี้ ริวัลโดยังไงครับ เลี้ยงมา โอ้ยโดนมิลลี่เคลียร์ โอ้โหสล็อตโอนิกาดฮาน โอนิกาดไปแล้วสล็อตโอ้โหโดนเดียวเร็วโดนเดียวฟาดให้เอาแล้วสล็อตยังไงลูกนี้โอ้โหฟาดให้โอ้โหไม่ฟาวโอ้โหโอ้โหสล็อตจะฟ้องจุดโทษผู้สิงไม่ฟาวเลยสวนลิเวอร์พูลเหมือนกันซาร่าไปแล้วลูกนี้ยังไง รอเพื่อนโอ้ไม่ทันแล้วติดมิลลี่โอ้โหเมื่อกี้ โอ้ย เดี๋ยวว่าจุดโทษนะนอร์เวย์เมื่อกี้ผู้สิงว่าไม่ฟาวครับ สล็อต ฟาบินโญ่เปิดตี ริวัลโด โมราต้าพลิกโอ้โหพลิกสวยด้วยจ่ายมาที่โมเมนซาร่ายังไงลูกนี้แล้วก็ยิงโอ้โหเรียบร้อยสองศูนย์จากโมเมนซาร่าโอ้โหลูกนี้โอ้โหตบเข้าในสวยมากชนเสาเข้าไปเลยนะลูกนี้ โอ้โหโมซาร่าโอ้ ท่าชอบด้วยลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ต้องชมโมราต้านี่ที่พลิกมันสวยซาร่านี้ยิงขวาเต็มข้อเลยโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ อืมเอเยอร์เอา รถออกครับเป็น มิซิสโจลงมาโอ้โหแล้วก็เป็นเซนซันออกเป็นลิสเนี่ยลงมา มิซิสโจโอ้โหแต่ที่เปลี่ยนวันไหน เวิร์ดมา โหมาถึงโมราต้าด้วยโมราต้ายังไงจ่ายมาที่โมซาร่าโมซาร่าจะจ่ายโมราต้าโอ้โหลูกนี้แซงมิลิงโอ้โหโมราต้ามีความเร็วครับโมราต้า ตบเข้ามาเปิดตียิงโอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อลูกนี้ยิงออกเฉยเลยครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับลูกนี้ว่าจะยิงออกเดี๋ยวดูลูกนี้นี่ก็โอ้โหโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวจะยิงออกไม่รู้เจตนาจงใจอาจอาจจะมีเจตนายิงแล้วเหมือนว่าให้โดนเอเยอร์เข้าตัวตัวเองครับแต่เอเยอร์ลูกนี้ถ้าเข้ามาเร็วกว่านี้หน่อยอาจจะมีโอกาส own goal เลยครับ ห้านาทีสุดท้ายเกมนี้ครับ ครอสฟี่ ครับ เอายิงได้ทอสฟี่เอาโดนทิปเปียแย่งทิปเปียมาที่โมราต้าเห็นช่องมาที่ซาร่าโอ้โหทดเวลาหนึ่งนาทีครับเก้าสิบนาที โอ้โหซาร่ายังไง เปิดมาเรื่อยๆมาด้วยโอ้โหออกไปแล้วจบเกม นอร์เวย์เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ลูกแรกลิเวอร์พูลจอดจากทางด้านของ บาเลล่าครับนาทีที่ สิบครับ แล้วมาครึ่งหลังลูกสองของลิเวอร์พูล เป็นโมเมดซาร่าครับนาทีที่แปดสิบครับ วันนี้ ช่องมันทีวีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ